นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสมพงษ์หอมสนิท ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางรุ่งระวีมีทองคำ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยว และประชาชนเข้าร่วมพิธีเปิด ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ ห้าสิบสอง ของการจัดงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมผลิตผลทางการเกษตร โดยเฉพาะมะขามหวานเพชรบูรณ์ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาการปลูกการผลิตสินค้าแปรรูปจากมะขามชนิดต่างๆ ให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเดิม และแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงของประชาชน โดยเฉพาะเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ซึ่งภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ศิลปะการแสดง ที่เน้นวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ การจัดขบวนแห่รถบุพชาติที่ตกแต่งตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ การประกวดมะขามหวานชิงถ้วยพระราชทาน การจำหน่ายสินค้าโอท็อป การแสดงนิทรรศการของส่วนราชการ การแสดงของนักเรียน และการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง และภายในงานยังมีการจัดตลาดนัดมะขามหวาน มีเกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวานจากทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ มาออกร้านจำหน่ายมะขามหวานหลากหลายสายพันธุ์ โดยในปีนี้สวนมะขามหวานในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หลายสวนให้ผลผลิตน้อย ทำให้ราคาจำหน่ายหน้าสวนมีราคาสูง ส่วนราคาขายปลีกภายในงานปีนี้อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และนอกจากนี้ภายในงานยังมีมะขามแปรรูปให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้ออีกด้วย